ยังลูกพี่ว่าอะไรฟังเว้าเล่าบ่ลูกพี่เว้าเลี้ยวเว้าลัว สวัสดีลูกพี่ปาโมเล่นด้วยครับพ่อหนามาครับลูกพี่สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์พี่น้องสตาร์ทเครื่อง เร่งเสียง เปิดเพลงเนี่ยผมไม่ได้เปิดเพลงนะครับเล่นเกมนี้ ขออภัยครับ เพราะว่าต้องอัดคลิป บัดดีไปทาง YouTube นำครับเพราะว่า เอาคลิปลง YouTube พี่น้องมัน ถึงบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยว จะถึงบ่ล่ะ ขออีกก่อนจักหน่อยครับ โอเคได้อยู่มั้ง ประมาณนี้ได้อยู่ งานนี้ถมคลองครับเล่นผู้เดียวผมผู้เดียว เอ้ยขอบคุณหลายๆคิดฮอดเสมอครับผมคิดฮอดพี่ปราโมท เดี๋ยวย่องหลายเสือเลยพี่ มานี่ครับโคมาสุ ไงเลยครับรถเหมืองครับเอามาขุดทรายเหรียญก่อนนะ มันสิได้หลายเนาะขุดได้เป็นหมื่นพอดี ขอบคุณสำหรับการส้มพี่รอจังเพิ่นว่าเป็นหยองหลายได้เขินพี่น้อง รถเหมืองขุดได้หลายก็จริงครับแต่ว่า อยากซ่าเนี่ย สามสิติงคิงได้เลย แต่ว่าเต็มไว้ได้เหรอ เต็มไว้ครับมาแล้วลูกพี่นะลงชัยสวัสดีครับผม เดี๋ยวเปิดคอมก่อนครับพ่อหนามา เต็มครับพี่น้อง ผ่อนเครื่องไว้ โคมาซูนี่มันมีระบบผ่อนเครื่องกันจ้ะ ปะไอ้ลูกพ่อ HINO ครับมื้อนี้HINO FC นายยองหำ8ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ ไปครับ แต่เบาๆครับแต่เบาๆขั้นนี้ เสียงเครื่องกับเบาๆครับตอนนี้ ไปครับ แต่กระตุกบอกไงเด้อพี่น้องกระตุกบอก ผมเบิ่งเจ้าของขึ้นเมืองๆ ห่วงว่ามันมีอยู่ห่วงก็มีอยู่เลยครับแต่ว่าบ่ได้เอาห่วงมาแลนนะ สวัสดีลูกพี่สมศักดิ์มาแล้วนะสวัสดีครับผม งานนี้เอาลงนี้ครับ รถไถเฮาจอดถ่า บ่ได้เอามาครับงานด่วน แล่นหันเลยนี่ ไปเทผมเทตรงนี้เลยพี่น้องเทได้บ่วะ วิธีบ่ได้เหรอเดี๋ยว ผมซื้อแม็กก่อนเนาะ อ๋อมันบ่ให้เทมันบ่ให้เทนี่ครับ พลาดแล้วนี่พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว เทบ่ได้เอ้ย มีคนเอามาแจกผมอ้ายบ่คันนี้บ่ลูกพี่เออคันนี้ล่ะ น่าจะมีอยู่ ถ้ามีมอดน่าจะแป้งได้อ้ายก็บ่ฮู้เฮ็ดครับพี่น้องบ่ฮู้เฮ็ดปานใดครับ ไปครับ เดี๋ยวจัง เอาไปลง FC มาแล้วลูกพี่โดน้อยหวัดดีครับผมหวัดดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวสิเอาพ่วงให้อยู่ เดี๋ยวเอาหลอมนี้ก่อนเอาดินไปลงก่อน ลงใส่ว่า เราอยากเอาไปขายมันไหนนะ เอาทรายด้วยนี่มีแต่ทรายหวัดดีลูกพี่กฤษณะ แม่นอายมีคนเอามาแจกโอ้อาจจะแม่นครับทุกท่านนี้ เดี๋ยวผมเอาไปขายก่อนครับจะเที่ยว เดี๋ยวจะเที่ยว เองลงๆเลย อยากได้แป้งใส่มือถือครับ บ่ฮู้เฮ็ดคือกันครับลูกพี่ มอนบ่ฮู้เฮ็ดเลยครับ ฮู้แต่เล่นครับ แล้วก็ซื้อเล่นเอา คันนี้จะมันเด้งดีเนาะ ช่วงล่างเด้งดีขนาดครับ ในน้ำเขามาให้ที่พี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผมขอบพระคุณครับสำหรับการกดไลค์พี่น้อง รถจะสวยอยู่เด้ท่านนี้ โอเคลูกพี่คาถาวุฒิสวัสดีครับผมไปอาบน้ำกับลูกพี่ณรงค์ชัยโอเคครับ เดี๋ยวพอกันไหมครับ เอามาส่งรถไฟก่อนจะเที่ยวครับงานนี้ ดูหนังออก พี่ครับไปครับพี่น้อง จะเล่นกับไผลูกพี่วันนี้มาเล่นผู้เดียวครับทีมงานบ่ว่างครับผม เดี๋ยวไปซื้อพวงครับพี่น้อง พวงใส่ ไปครับไปรับพวงก่อน ไปรับพวงเอ้าพี่น้อง คือติดทอแท้รถคันนี้ คือ โอ้ไปได้เว้ย ต่ำเกิน เอารถไถลากพ่วงบ่พี่ ได้ รถไถผมจอดไว้อยู่ไว้ท่าดันดิน มาแล้วลูกพี่เตชิตสวัสดีครับผมลูกพี่
น้อยแป๊บซี่มันยัง
หวัดดีทุกท่านครับหวัดดีครับผม ไปพี่น้องไปเอาลูกก่อน สวัสดีครับพ่อตาพี่มงคลสวัสดีครับลูกพี่ สามารถนำแมนบอลูกพี่สามารถบ่ เอาผู้เปิดให้บ่ตกใจว่าอยู่ผู้เปิดให้ ไปครับ เอา10 ล้อไว้บ่อทราย บ่อเททรายแล้วพอรถไถถึงเอา10 ล้อต่อลูกแล้วก็ดับโอ้ เดี๋ยวจะมี2 พาร์ทอยู่ พาร์ทแรกนี่เฮาต้อง คันนี้แลนก่อนไปเที่ยว2 เที่ยวพี่น้องขายทรายก่อนมื้อนี้ ขายทรายหาเงินก่อน ไป เก็บเงินก่อนส่วน เดี๋ยวตั้งเกียร์ก่อนแป๊บนึงครับ เอาเกียร์ มาท่านบ่ท่านครับพี่น้องผมเพิ่ง stream เลยครับเพิ่ง stream ครับผม พุ่นละ4 ทุ่มพุ่นละจบ3 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งพุ่นละ จะทุ่มแล้วนี่3 ทุ่มหรือเปล่านี่ กินข้าวแล้วครับผมกินข้าวเรียบร้อยแมปอะไรบลูพีนี่การันตี อันนี้แมปหยังดอก แมปใหม่ผมโอ้เป็นแมปดินทรายมุมมองภายในนะครับได้ ประมาณนี้ครับมุมมองภายในครับผม ฝนตก บ่อายโอ้ยห่อนแห้งครับบ่ตกเลยแบบเอา โพดโพแห้ง เอาไว้บอลเททรายใส่รถไถบ่ลูกพี่ ใส่รถไฟอ๋อ เอารถหยัง เดี๋ยวรถไถมันสิได้ออกงานอยู่เห็นมันจอดอยู่ จักหน่อยเดี๋ยวขอขายทรายก่อนครับ จะเที่ยวหาเงินก่อนเงินรถเหลือ38ล้านเดี๋ยวนี้ต้องเก็บเงินก่อนครับช่วงนี้ ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ช่วงเก็บเงินช่วงนี้โควิดเราต้องเฮ็ดงานครับ เดี๋ยวผมขอขายทรายก่อนเอาไปขายอยู่หม้องรถไฟจะเที่ยวกันครับอีกเที่ยวหนึ่ง บัดนี้ก็สิไปขายสิน่าจะได้ที่อยู่ไสงานต่างๆอยู่ดอก ผมขี่เลาะเบิ่งอยู่ บันไดครับโอ้ยตีทองซะเนาะ คืออะไรจะมา ไปเดี๋ยวจอดก่อนจะมาถอยครับ ให้แมคโครเพิ่นโจกใส่ก่อน เดี๋ยว เหี่ยไว้แท้ บ่เล่นสกรรมตีบ่ลูกพี่บ่เล่นอยู่ ถือถล่มบ้านเดือน แต่ว่ามาขายทรายก่อนมาลาสวัสดีลูกพี่ สู้กูสู้คนครับยังไงลูกพี่ สู้กูสู้คนครับโอ้ย ลวง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับรูปหล่อสาวสวยทุกคนเลยนะครับ เฮ็ดแต่งานผม เต็มแล้วบ่ น่าจะเต็มแล้วมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วลูกพี่พ่นหำน้อย โอ้ยลูกพี่หำดำมาสันมาหอดหำดำจากกันเลยมาต่อ สวัสดีครับลูกพี่พ่นหำน้อย มากับไอ้ขาว รถเหมืองทะเลนี่ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ตกยากแท้ถ่ายมึงนี่ เดี๋ยว โอ้ย คือตกหนาถึงพอ 5-6 โมงขี้เต็มแมน โดนเลดบ้านที่อ้ายสกรรมนะ มือวันเสาร์นี่ล่ะต้องไปกัน ไปวางระเบิดหน้าบ้านพี่เนาะสกรรมนะ ย่างปะบ่ถึง โอเค ยังรอคือเก่าละเนาะหัวหน้าฮ่าฮ่าคือหัวใส่นอบาด เต็มตัวครับเต็มไว้คักวะ รถเหมืองได้นี่ ออกได้ปะ โยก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  โอเค จังหวะนี้มันต้องโยกแน่ครับ เสียงคือคอยที่ไหนแป๊บนึง ติดกองทรายครับไป โอ้ยหนักเติบตัวละลากบาดนี้ รถอืดเลยบ่ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีอีกครั้งครับผม ขายทรายที่เก่าเหรอครับบ่มีเบียร์ครับช่วงนี้ ลากออกจากใส่ กัน โอ้จะเป็นหอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมหัวหน้าดูน้อยนอนหลับฝันดีครับ นอนหลับฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนั่นแหละพี่น้องคือเก่าเฮาสเต็ปเดิมครับรวยอย่างเดียว ตื่นมานี่รวยอย่างเดียวครับ ถ้าบ่รวยเฮาก็นอนใหม่ครับ จนกว่าสิรวย ผมว่าอยู่พี่น้อง ผมล็อกลูกแลนผม สันครับ เล่นในคอมหรือในโทรศัพท์ครับลูกพี่ตักกี้เล่นในคอมครับผมอันนี้เป็น FS19 นะครับ ไอ้ Farming Simulator 19 นะครับ 20 จังของมือถือ อันนี้เป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเล่นได้เบิดครับ แต่มือถือเล่นบ่ได้มือถือนี่เล่นได้ใน FS20 ลองหาเบิ่งใน YouTube ครับมีเพิ่นเฮ็ดกันอยู่บ่ เพิ่นแจกมอดกันอยู่บ่ เสียงเหยียบหญ้าเนาะ Farming Simulator 19 นะครับผมซื้อเกมนะครับ Farming Simulator 19 ครับ ไอ้ ลื่นให้ไปลูกพ่อ ถึงเกียร์ 4 บ่ไหวถอนเกียร์ครับ รูปรอขนาดกันเลยเฉียวคัน ถึงสิเก่าแต่ก็รออยู่เลยครับ ครับถึงสายงานแล้วครับเข้าไปขายอีกเที่ยวนึง เดี๋ยวก็ต้องย้ายหม่องครับ จัดไปครับสามซาครับหัวหน้าภัทรดนัยสวัสดีครับผม กดลูกก่อนครับขาย ได้เอารถไถลากได้เลย ตกหลุมซะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปจอดแทนรถไถแล้วเอารถไถลากเนาะ สิเป็นจั่งใดวะสิไหวบ่วะฟอร์ดคันนั้น ต้องลองเบิ่งครับพี่น้อง สวัสดีครับลูกพี่คิมหันสวัสดีน้องคิมหันสุดหล่อครับผม โอเคครับ